วิธีต่อยอดเงินด้วยสูตร 10 20 30 40 สวัสดีค่ะทุกท่านตาริกาพารวยตาริกาพรหมยานตาริกาท่ายากคนเดียวกันนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคดีๆนะคะสำหรับว่าสูตร 10 20 30 40 ซึ่งตาริกาได้ใช้มาตลอดแล้วก็แนะนำลูกค้าลูกดวงทุกคนนะคะ เอาไปใช้ได้นะคะ เราต้องแบ่งเงินออกเป็น 4 กองก่อนนะคะ แบ่งเงินออกเป็น 4 กองแล้วแบ่งตามสัดส่วน 10 20 30 40% นะคะแรกนะคะ เราได้เงินมาไม่ว่าเราจะได้เงินมาจากทางไหนก็ตามนะคะ เราจะต้องแบ่งเงินออกมาเป็น 4 ส่วน แล้วเราจะต้องแบ่งสัดส่วนนี้ตลอดเลยนะคะ 10 แรกนะคะ 10%แรกนะคะ ให้เอาไปทำบุญนะคะ ไม่ว่าท่านจะได้เงินมาเท่าไหร่ให้แบ่งกองนี้ไป 10%เพื่อเอาไว้ทำบุญนะคะ เอาไว้ทำบุญเสร็จแล้วอีก 20%นั้น ให้เอาไปให้ผู้มีพระคุณของท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ใครก็ตามนะคะ ที่เป็นผู้มีพระคุณของเรานะคะ ถือว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณให้ท่านนะคะ ส่วน 30% นะคะ คือส่วนของเราที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ตามอิสระ คุณมีเป้าหมายจะซื้ออะไรหรืออยากได้อะไรนะคะ ก็ให้คุณจดเป้าหมายนั้นไว้แล้วซื้อในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ก็จะไม่หลุดจากสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ ส่วน 40% นี่สำคัญมากเลยนะคะ คือเงินที่ท่านจะเก็บเอาไว้สำหรับเป็นเงินลงทุนหรือเงินออมนั่นเองนะคะเงินส่วนนี้เราจะพยายามไม่แตะในส่วนนี้ ถ้าเราแบ่งสัดส่วนได้อย่างนี้ รับรองได้เงินมานะคะ แบ่งเป็น4กองแล้ว ยังไงเงินก็ไม่ไปไหนค่ะ ต่อยอดเงินได้ด้วยนำไปใช้นะคะ 10 20 30 40 ค่ะ